วันที่นั่นเดียวกูเคซีจินมันแค่ไม่กันกัน นะฮะกลับมากับกับ Minecraft กันอีกครั้งนั่นเองกับ Minecraft Server Hypixel กันอีกครั้งนะกับมินิเกมที่มีชื่อว่า Smash Hero ตื้อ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 
เดี๋ยวอันนั้นตั้งสีหน้า
ไม่ไม่ครับเราเราจะไม่ใส่เพลงซ้ำแบบที่คลิป โอเคนะฮะวันนี้จะมาเล่น Smash Hero กับโคจินั่นเองนะฮะหรือคนใน Amcraft นะฮะเป็นสมาชิก Amcraft เหมือนกันนะฮะ
แอมคีฟ
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Botman หรือหรือ Batman ก็แล้วแต่ที่จะเลือกนะฮะ ซึ่งเราจะมาอธิบาย skill ก่อนนะฮะกูกู กูรำคาญเสียงอีกกล่องนี่มากเลยนะ กูต้องปิดเสียงอะไรถึงจะปิดเสียงกล่องนะ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดเสียงไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคก่อนอื่นนะฮะ เอ่อ Batman นี่จะเป็นเอ่อสายตีไกลนะฮะซึ่งอาวุธของเขาจะเป็น Batarang นะฮะ โดยการใช้ Batarang โยนสามอันนะฮะแบบแบบต่อกันสามอันจุ๊บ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 ประมาณนี้นะฮะ เราไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ประมาณนั้นฮะ
จุดจุดจุด
อันที่สอง skill ที่สองจะเป็น Bot Claw นะฮะจะเป็นคล้ายๆ grappling hook นะฮะทำให้ Batman สามารถเกาะเกาะไปที่ต่างๆได้นะฮะ แล้วก็ ulti ของเขาคือ Botmobile นะฮะซึ่งจะเรียก
เกาะอะไรครับเป็นไอแลนด์
Botmobile หรือ Batmobile ไอ้ยานของเขาเนี่ยมานะฮะแล้วสามารถชนศัตรูซึ่งทำให้ศัตรูทำ damage แล้วก็ knock back ศัตรูไปไกลมากๆนะฮะเป็น ability ที่โกงสัสๆนะฮะ และ passive ของเขาก็คือการการบินนะฮะบินไม่ใช่บินนะมันคล้ายๆอะไรวะ มันคล้ายๆแบบเลื่อนเลื่อนไปข้างหน้านะมันสามารถไกลได้นะฮะโดยการใช้ แปดสิบ energy นั่นเองครับ นะโคจิเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็นไก่น้อย
<laughs> เป็นอะไรชักสักอย่าง
General General ชัก
เออ General Chuck ว้าว
ชัก
ว้าว ชักว้าว
ชัก พลัมตกใจ
โอ้ เดี๋ยวกูลืมเปิดเสียง
โอ้ โอ้ยโอ
มึงใจเย็นแป๊บนึงค้รับกูเปิดเสียงก่อนอ้า
มาถึงแบบกระโดดได้เฮ้ยไก่เหมือนกันวันนี้ไก่
อุ้ยปลาไม่โดนเลย
ไก่
โอ้โอ้วับกระโบ โอ้มันมาแล้วกระโดดแล้ว
อุ้ย
เอาไก่ได้ก่อนจะดีมากเลยพักนี่น่าเก็บง่ายๆอยู่เราใส่ที่ไก่ แต่ถ้ามึงจะ
อืม
ฆ่ากูขนาดนี้นะ
นี่ไก่มันไล่เอา rocket launcher ตบเลยเหรอ
กูไม่ยงไม่ยิงแม่งแล้ว กูปะกูเอาปืนตบเลย
โอ้ไก่โคตรขี้โกงเอาปืนตบอ่ะ
โอ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็น เลือดมันเหลือน้อยแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพราะแต่มันเลยพี่ผมก็เช่นกัน
ไม่นะครับไม่ไม่ไม่ ไม่ลงมาโอ้ไม่ก็เต็มหัวกูเลย
อุ้ยหลบได้ต้องทำได้แค่นี้
โอ้มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วระวังระวังรับเบิร์ด โอเคไปแล้วหนึ่งนะโอ้้
เย
double kill baby
เอา เราเป็นคิวเฉย
เลือดกูยังไม่ลดเลย มาถึงลดไปละสามสิบนะ
ผมเหลือแปดอ่ะ อุ้ยตรงนี้กันตรงนี้
ระวังโอ้
อุ้ย
บินได้
อุ้ยกลับมาได้กลับมาได้อยู่
เอา Prepare for the awesome bot mobile bitches เอาไก่เฮ้ย กลับมาดิ
อยู่ไหน เสียงไก่ออกก๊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 อก
ไม่โอ้โห
โอ้ไม่ออกไก่ใครเดี๋ยว
โอ้
no
โอ้ลงมาแล้วลงไปแล้วอะไรครับมา โอ๊ย เฮ้ย
อุ้ยหักคว้างรถโอ้โห
ไม่ไม่มันจะได้คริสตัลมาแล้วไม่นะเพื่อน shit well shit มันมีมันมีระดมอันติไก่มาแล้วฝูงไก่ เฮ้ยมันจะตายแล้วไก่อ่ะอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
ไก่เยอะมาก อุ้ยชิคชิคเก้น
นัดเดียวนัดเดียวเท่านั้น
พี่ ลาก่อนตกตาย
โอเคกูได้แล้ว
โดนผลักตก
I'm the bot
โอ้โห
โอ้ not hack man โอ้เมื่อกี้ air shot air shot ตายฮักเลือดเหลือเหลือสิบสอง
โอ้โหเหลือแปดแล้ว
เออ
Holy Smash Crystals.
อุ้ย มันจะไม่ตายพี่ฮัก อือ
เหลือสอง
อือ อือ อือ
บลายคิวบลายคิว โอ้เยอะมาก
อุ้ยไก่มันไล่เอาปืนตบอีกแล้วอ่ะ
ไกล
มัน hardcore มาก
โอ้ ออกไป Go away spawn of Satan อันติไก่ตัวไหนวะเนี่ย
อุ้ย
Batmobile ตื้อตื้อ ตื้อโอ้ Batmobile ติด ไก่คำเฮโอ้แหลกแหลก โอ้ไหนวะ smash ไหน
งงเลย อุ้ย smash
โอ้ smash ไหมล่ะครับ
เฮ้ย อุ้ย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  จะตก
I am ระบอท โอ้ไก่จะตายแล้ว ไก่อีกไม่กี่นัดก็ตายแล้วเนี่ย
หักตก อุ้ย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 ไก่ไก่อันติไก่เออ
ไก่อีกนิดเดียวโอ้เยอะมาก
โอ้
ไม่ใช่มันไม่ใช่ไก่ด้วย
อันติไก่ไก่ฝั่งนู้น
เอาละ Come here little hug Oh shit don't come here little hug โอ้ยคริสตัลตื้อ Fuck you
Awesome.
บินจังเลยแล้วกูจะบินตามมึงไม่ทันนะ มันชนไม่ชน
ฝั่งนู้นเหลือแค่น้องฮัก
เลือดเท่าไหร่โอ้สามสิบโอ้ มาสิ
อุ้ยมันกระโดดมันกระโดดทุบพื้น
Kill the banner โอ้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 
น่าจะ easy เออ
โอ้ไม่โดน
อุ้ยอุ้ย
มาใหม่ I'm back bitches แนว
รถ มันกระโดดอีกแล้ว
บ๊อบบ๊อบบ๊อบยังไม่ตายอีกอ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่
อุ้ยจะหักเล่นเหลือสองอีเออ
มาใหม่มาอีกนัดเดียวนัดเดียว อ๋อ
กระเด็น
เจเจ โอ้ กลับมาอีกครั้งนะกับเกมที่สองนะตอนนี้เราเจอเบรนเดอร์หรือว่าดาร์คเวเดอร์หรือว่าแล้วแล้วแต่จะเรียกนะฮะ
โหครับ โอ้ ดาร์ธเวเดอร์คู่
สองตัวนะฮะซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่ยากนิดนึง นะฮะ
Three, two, get ready.
ยิงแล้วยิงไกลคู่ด้วยนะชิบหายอย่าให้มันเข้าใกล้ตัวได้
อุ้ยมันมาแล้ว
อย่าให้มันเข้าใกล้ตัวได้
พี่ยามผมรู้ว่าพี่ทำได้
What?
ติดขอบ
ไม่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  I am the bot โอ้ shit โอ้ อ่ะ botmon never die โอ้ วู้ ไม่ค่อยเห็นประโยชน์ค่าสอง
อุ้ยปาระเบิดเมื่อกี้โดนด้วย อืม
ทำไมมึงไล่ฆ่า Batman ยัง Batman ไปฆ่าพ่อมึงมาแล้วเนี่ย อ้านาคิน
อืม
เวเดฟอร์ดโอ้ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ เมื่อกี้มันแบทคอมโบ
โอ้ยอีกห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อุ้ยอุ้ย บินได้
โอ้ my god ไม่ no no unlimited โอ้ชิง
Holy Smash Crystals.
มาคิโต้
มันได้หรือเราได้นะ ออสบอนโมบิล โอ้ชนตาย รถชนตาย
อืมคนนี้ยังไม่ตายเลย
เออ
แล้วมันเหลือแปด
ตายซะ มันตายหรือยังเนี่ย
เฮ้ยเรา หันมาหน้าด้วย
เว้ย You can't see me my time is now bitches โอ้ โอ้ I'm the ว้าว ไปไกลไปไกลไปไกล ทำไมทำไมเราไม่เคยได้ smash คิดต่อเลย
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหด้านล่างด้านล่างระบาย
ตี เวนโอ้ Holy shit
เอ็น
one v two โอเค Here we go โอ้ the first be with you Let up
ได้เดอร์คู่ นี่มันมินิเกมฆ่าคน
เออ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  Why the fast please?
ไม่โดน
You can't see me, my time is now, bitches. You can't see me, my time is now. อ๋อติด
ติดติดติด เอื้อเอื้ออุ้ย
ไม่มึงไม่ต้องช็อตกู
อุ้ย
อืม ว้าว
อุ้ยกลับมาได้ด้วย
มันไม่ตายสักตัวเลยนะ ตีกูทีเดียวน่าจะ
อ่ะ
Holy Smash Crystals.
ทีเดียวจริงๆด้วย
Use the force Luke Use the force
ขับหนู
Hello
มันยิง ฟันได้ด้วย
โอ้ยตาย please ตาย please ตายดิ โอ้ย
มันเหลือเลือดสีมันก็ไม่ตายโอ้ เกิดฟัน
please โอ้โห
โอ้คิดตั้งสปาปุ๊บได้เลย
จะขนาดนี้
ชัดเจน
เออ no อ้าวนั่นนะ please
โดนตบกลางอากาศ
จะทำอะไรให้มึงอ้อ ช็อตกูใหญ่เลยกูไม่ใช่ปิกาจูเดี๋ยว
ที่อยู่
ขึ้นมาสิ Use the force Use the force อ่ะอ่ะอ่ะ Oh bot mobile Get wrecked bitches Get wrecked get wrecked get wrecked
เปิดเปิด เปิดเปิดเปิด เปิด โอ้โหเกือบตาย มีคนนึงเกือบตายแล้วพี่โดนพุ่งชนรัว
เออ โอ้ my god
ๆยี
ไม่ไม่
นี่มัน late game
วันวีวันวันวีวัน
นี่มัน
วันวีวัน
บอท นี่มัน botman late game
ไม่ไม่เรื่องเหลือห้าสิบแปดแล้วกูจะสู้ยังไง
อ๋อ โดนตบหนึ่งที
โอ้
จีจี
ก็เอาละรอบนี้เราต้องชนะ We can win this ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วนะฮะ
ฝั่งนู้นตัวอะไร
มีคุกกี้กับบอทมอน
คุกกี้กับบอท
Two. Get ready.
easy เพราะเราเป็นบอทมอน God I'm the Bruce Wayne bitches มาถึงแบทมาถึงบอทมอน
go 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 อุ้ยค้างค้าง
โอ้ไม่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 
อุ้ยค้าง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 
กี้ตี
อุ้ย botman อย่าสด ค้าง โอ้ยค้างเดี๋ยวมึงค้างเลย อุ้ยมันค้างอะไร
ไม่ no
โอ้ นี่มันค้างอะไร เดี๋ยว กูค้าง ไอ้คุกกี้แมนอย่า ตบอยู่
โอ้ shit โอ้ my god บบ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 
มันกระตุกอ่ะ มันเป็นอะไร
ออกเกมเข้ามาอีกเบย
เออ ไปเลยไก่น้อย
ยิงไม่โดน
เรารู้พวกนายทำได้
โอ้ my god
โอ้ ทีก็กระตุก แล้วก็ได้คิว ขอบคุณมากเลยไก่
โอ้มันเกิดแล้ว
โอเคแอมแบ็ค
โอ้สวัสดีกัน
โอ้
Damn son
อือ
where you find this
โอ้ โอ้เลือดลดอย่างไว
โอ้รถชนรถชน
โอ้โอ้
ระวัง
โอ้ โอ้ค้าง ค้างอย่าค้างตกตายนะ
Get tracked bitches.
พิซซ่าอะไรไม่รู้โคตรบางเลยจะทิ่มเหงือกอยู่แล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้โห กระตุก เอือ โอ้ กระตุกแต่ยังอยู่ได้ เค้กเค้ก เค้ก
ฆ่ามัน ไม่
ไฮไลท์จากเค้ก เอือ
โอ้ shit
กระตุกจนตาย
เล่นเกมอะไรกันอยู่อ่ะ
seriously เล่นมินิเกมใหม่
ไม่ไม่คูป โอ้โอ้ โอ้ความกระตุกนี้ โอ้
โอ้
กระตุกกระตุกแต่ว่าได้คิวรู้สึกดี
Prepare for the awesome Botmobile.
อ๋อสบอทโมบอล ไปไหนวะนะ ไปไหน
บอทบอทแมน
Where are you going bro?
บินไปนู่นแล้ว
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
มันไปไหนวะไอ้เพื่อน
บินไปนู่นตกตาย
เพื่อนเอา
พี่มันจะบินออกประตู
สู่ความว่าง เอาล่ะมันอยู่ไหน
แบบ ต้องการความเป็นอิสระ
Where is it
บินขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
Awesome Botmobile.
บอดี้
ไอแอม Batman สวัสดีครับ
โอ้โหชนแบบ combo
โอ้
combo combo
โอ้
ถ้ามันขึ้นมารอดอีกนะกูว่ามันไม่ใช่แล้วเพื่อนวัตตาวัตตา
โอ้ มันอยู่
Now, only smash crystals.
ได้ please
โอ้โอ้ค้าง
ได้ please อ๋อ ฆ่าตัวตายอ๋อมันคิดว่ามันจะขึ้นมาได้เหรอ
อ๋อ
มันคิดมันขึ้นมาได้เหรอ
ยิงดักยิงดักโอ้
มันก็ยังขึ้นมาได้นะโอ้ my god botmon pro player ตายเถอะตายเถอะ
โอ้ บอทแมน
ตายตายยัง อ่ะ are you dead yet
อ่ะตกแล้วใช่ไหม
ตายยังไม่อยากจะขึ้นมา
เลือดก็เหลือแค่นั้นเลยทำไมไม่ตายแล้ววะไก่
โอเคมันน่าตายละรอบนี้ กว่าจะตายไป โอ้ นะฮะโอเคนะฮะก็นั่นก็คือมินิเกม Smash Hero ว้าว
ดูโร
กับ เอ่อ class Botman หรือ Batman นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะฮะรอบหน้าเราจะมา review class ต่อไปกันก็คือ Cake Monster นะฮะ ก็ไม่มีแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ
โอเค
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันผมลิมิคุ้งเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับบายว้าว